ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้อยู่กับผมนิกเล่งหงนะฮะและกลับมาเจอกันอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับกับสาขาใหม่ของชาตรามือเรานั่นเองฮะวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่สาขาปั๊มเชลครับแสมดำพระราม2นั่นเองนะฮะสาขานี้ครับเขาเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 7 โมงถึง 1 ทุ่มครับแน่นอนครับวันนี้นะฮะนิกมาในสาขาใหม่อยากจะบอกว่าสาขาใหม่ของชาตรามือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนๆเนี่ยก็สวยขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับเวลาเดินทางออกต่างจังหวัดหรือว่าเดินทางไปที่ไหนนะฮะก็สามารถแวะได้เลยนะครับตามปั๊มเชลต่างๆมากมายรวมถึงปั๊มอีกหลายปั๊มเลยนะครับที่ชาตรามือเนี่ยเข้าไปร่วมรายการนะอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะเข้าไปใช้บริการชาตรามือนะครับเพราะว่าชาตรามือนะครับตอนนี้เนี่ยเขามีตั้งในกรุงเทพปริมณฑลนะฮะแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับถ้าใครไปพบเจอที่ไหนก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้หรือสั่งแอปออนไลน์ก็ได้นะครับของชาตรามือเขายินดีให้บริการแน่นอนครับวันนี้ฮะนี่ขอแนะนำครับกับ2เมนูเด็ดครับของชาตรามือนั่นก็คือ Black Menu ที่อยู่ด้านหน้านี้แล้วนะครับผมเป็นเมนูกาแฟสุดเข้มข้นตามแบบฉบับของชาตรามือนั่นเองครับก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนนะครับว่าทางชาตรามือเนี่ยเขามีเมนูกาแฟให้เลือกหลากหลายครับมีแบบต้นตำรับแบบไทยๆและก็เป็นกาแฟที่ได้รสชาติจากเมล็ดกาแฟอาราบิก้านั่นเองครับที่ผ่านการเบลนสูตรเฉพาะของชาตรามือครับและเมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้ก็ต้องยกให้2เมนูนี้เลยนะครับจาก Black Menu ครับเรียกได้ว่าเป็นเครื่องดื่มอเมริกาโน่และโอเลี้ยงครับเมนูแรกครับอเมริกาโน่นั่นเองนี่เลย นี่ฮะขออนุญาตชิมก่อนนะครับ โอ้ เข้มข้นถึงใจสุดๆเลยครับด้วยความเข้มข้นเต็มรสกาแฟครับที่สกัดจากเมล็ดพันธุ์กาแฟครับชั้นเยี่ยมของไทยนะฮะผ่านขบวนการคั่วเข้มข้นแบบเอสเปรสโซ่สูตรเฉพาะของกาแฟตรามือนั่นเองนะครับทำให้ได้รสชาติกาแฟเข้มข้นหอมอร่อยนั่นเองเข้มข้นจริงๆนะท่านผู้ชมถ้าใครชอบกินรสแบบเข้มข้นอเมริกาโน่แบบจัดๆเลยนะนี่บอกเลยว่า เข้มข้นสุดยอดเลยละครับยังไม่หมดเท่านี้นะฮะเพราะว่าชาตรามือเนี่ยเขาไม่ลืมความเป็นไทยครับนอกจากจะมีอเมริกาโน่แล้วก็ยังมีโอเลี้ยงแบบไทยๆอีกด้วยนะครับนี่เลยฮะ นี่แหละฮะเป็นเมนูกาแฟดำไทยโบราณนะครับที่ทางชาตรามือเนี่ยเขาได้ทำการคั่วแบบกรรมวิธีโบราณอย่างพิถีพิถันนั่นเองนะทุกท่านจนได้มีรสชาติกาแฟที่เข้มข้นครับหอมกาแฟคั่วในแบบฉบับของชาตรามือนั่นเองโอ้ยอันนี้ชอบมากเลยที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับทางชาตรามือเนี่ยรับรองได้เลยนะฮะไม่ว่าคุณจะเดินทางไปสาขาไหนนะครับเขาชงสดแล้วก็ชงด้วยมือทุกแก้วเลยนะครับเรียกว่าชงแก้วต่อแก้วเลยอร่อยแน่นอนแล้วก็ต้นตำรับแน่นอนฝากไว้ด้วยนะครับกับชาตรามือครับบอกเลยนะครับพอชิมทั้ง2เมนูแล้วมันตราตรึงมากเลยนะเพราะว่าเข้มข้นจริงๆครับใครที่ชอบแบบเข้มข้นนะต้องมาจัดเมนูอเมริกาโน่ให้ได้นะฮะแต่ถ้าใครครับที่ชอบกลิ่นอาย กาแฟดำแบบไทยโบราณก็ต้องจัดนี่ฮะ โอเลี้ยงไปเลยนะครับ ส่วนตัวนิกเนี่ยทานกาแฟไม่ค่อยเก่งทุกท่านก็เลยชอบทานเป็นโอเลี้ยง เพราะว่ามันจะมีหวานปลายๆนิดนึง แต่ถ้าใครทานกาแฟเก่งๆ ชอบแบบหนักๆ ก็ขอให้จัดนี่เลยครับอเมริกาโน่ของชาตรามือนะครับ ใครที่อยากลิ้มลองความอร่อยหอมเข้มข้นของ Black Menu เมนูกาแฟสุดเข้มอร่อยข้นฉบับชาตรามือครับ สามารถหาทานได้ที่หน้าร้านชาตรามือกว่า 180 สาขาทั่วประเทศไทยนะครับ หรือสาขาที่นิกพามาในวันนี้ก็ได้ นั่นก็คือสาขาปั๊มเชลล์แสมดำพระราม 2 นั่นเอง สาขานี้เขาเปิดบริการทุกวันนะฮะตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มเลยครับ เจอเครื่องดื่มเข้มๆกันไปแล้วตอนนี้เนี่ยนิกอยากจะนำเสนอนี่เครื่องดื่มแบบ soft ๆสำหรับใครหลาย ๆ คนที่ทานแล้วสดชื่นสดชื่นต้องนี่เลยฮะ ชาเขียวเก๊กหล่อน้ำผึ้งนั่นเองครับ ชาเข้มข้นหอมสมุนไพรนานาชนิดครับ เป็นเมนูผลิตภัณฑ์ชาเขียวผสมปรุงสำเร็จชนิดผง รสชาติชาเขียวเข้มข้นชงง่าย เพียงเทซองชงกับน้ำร้อนก็สามารถอร่อยกับชาเขียวแก้วโปรดได้ทันทีเลยครับ สดชื่น ดับกระหายคลายร้อนดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็น หาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตรามือกว่า 180 สาขาทั่วประเทศไทย Shopee Lazada search ว่าชาตรามือสอบถามรายละเอียดพูดคุยกันได้ที่ไลน์แอดครับ @ชาตรามือครับ และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบสูตร original และสูตรขิงผง 100%ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย Shopee Lazada search ว่า Herbal House _official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ Line แอดครับ @Herbal House ครับ TikTok search ว่า Herbal House นะครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อครับว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้ว กับชาตรามือที่ไหนกันต่อ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ